จริงๆแล้วแหม่มเป็นคนไม่ปฏิเสธอะไรง่ายๆนะคะยิ่งโอกาสเนี่ยแหม่มไม่เคยปฏิเสธโอกาสเลยนะคะก็นั่งคิดนั่งคิดคิดคนเดียวมันไม่ได้อะมันต้องหาใครมาช่วยคิด ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะวันนี้ก็กลับมาเจอกันในรถอีกแล้วนะคะทุกคนแหม่มไปทำงานมาค่ะแล้วตอนนี้ก็ เลิกงานมาถึงบ้านเที่ยง ทีนี้ชะเง้อไปดูที่หน้าต่างลุงยังไม่ตื่นเพราะว่าหน้าต่างยังไม่เปิดนะคะเดี๋ยวจะโดนด่าอีกหรือเปล่าเนี่ยแหม่มก็กะว่าเดี๋ยวจะมาพูดคุยเม้าท์มอยกับเพื่อนๆพี่ๆสักครึ่งชั่วโมงหรือ20นาที อ่ะครึ่งชั่วโมงเยอะไป20นาทีก็พอเนาะสัก20นาทีแล้วก็ขึ้นไปบนบ้านก็พอดีเลยวันนี้แหม่มก็ซื้อชีสเค้กแล้วก็ซื้อขนม อะไรสักอย่างนึงไม่รู้จักชื่อเนี่ย <laughs> เขาผสมมีส่วนผสมของอบเชยอะค่ะ หอมอร่อยมากเลยซื้อมาฝาก2ก้อน ค่ะ วันนี้มาเมาท์มอยเรื่องอะไรดี ก่อนอื่น มาบอกข่าวดีก่อน ข่าวดีเรื่องที่1อ้าวตกลงมีข่าวดีกี่เรื่องเนี่ย อ่ะ2เรื่อง <laughs> ข่าวดีเรื่องที่1แหม่มได้ยกเลิกการกลับเมืองไทยตอนนั้นนะคะแล้วก็มาเล่าเพื่อนๆพี่ๆฟังว่าไม่ได้เงินคืนจากที่ไหนเลยนะคะคือกี่เดือนแล้วตั้งแต่เดือนธันวามกรานี่กุมภาก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว แล้ววันนี้แหม่มมีข่าวดีจะมาบอกนะคะคือแหม่มได้จองตรวจ PCR test ที่ภูเก็ตคือแหม่มกับลุงนะคะจ่ายไปคนละประมาณ58ยูโรนะคะก็เขาคิดเป็นเงินไทย 2,200 นะคะแต่แหม่มจ่ายด้วยบัตรจากที่นี่นะเขาก็หักเป็นเงินยูโรไป แหม่มก็ไม่รู้จะขอทางไหนแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังแล้วก็มีพี่ FC คนหนึ่งนะคะเขียนข้อความมาหาแหม่มทาง Facebook บอกว่าให้เขียนอีเมลไปตรงนี้ตรงนี้นะแล้วก็ เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาแหม่มขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะขอบคุณจากใจเลยค่ะแหม่มก็เขียนไปตามที่แนะนำนะคะแล้วเขาก็ตอบกลับมาจริงๆค่ะแต่ ใช้เวลานานมากนะคะโต้กันไปโต้กันมาแล้วเขาใช้เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลยแหม่มก็เลยเขียนเป็นภาษาไทยไปบอกว่า แหม่มไม่ถนัดภาษาอังกฤษขอเป็นภาษาไทยได้ไหมคะเขาก็ตอบมาแบบห้วนๆสั้นๆนะเหมือนกับใช้Google แปลอะไรสักอย่างนะโอ้ทั้งๆที่มันเป็นประเทศไทยภาษาไทยภาษาของเรานะแต่ก็ช่างเหอะเพราะว่าการทำงานของเขามัน international นะส่วนมากก็จะเป็นฝรั่งเขาก็จะมาโฟกัสเราคนเดียวไม่ได้อันนี้เข้าใจซึ่งแหม่มอ่านภาษาอังกฤษก็เข้าใจค่ะก็พูดได้แต่ถ้าให้เขียนโต้ตอบ เรื่องแบบเนี้ยเรื่องราชการหรือว่าเป็นศัพท์ยากๆอย่างเงี้ยแหม่มทำไม่ได้แล้วก็ต้องคอยพึ่งน้องเจมหลายครั้งเลยก็เกรงใจน้องเจมนะคะอย่างเขียนไปที่โรงแรมก็เหมือนกันนะคะเรื่องยกเลิกเรื่องจองเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยน้องเจมเป็นคนจัดการให้เพราะว่าเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษแหม่มก็ทำไมเขาไม่เขียนเป็นภาษาไทยหรือว่าคนที่อยู่ในแผนกเนี้ย เขาไม่มีคนไทยหรือไงก็ไม่รู้นะแต่ดูชื่อแล้วอ่ะคนนั้นไม่ใช่คนไทยอ่ะนะบอกน้องเจมว่าเขียนให้มาม่าหน่อยนะน้องเจมเขาก็ถนัดนะเพราะว่าเป็นงานของเขาที่เขาทำอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะคะเขาก็เขียนเขียนเขียนให้มาม่าโต้กันไปโต้กันมานานมากนะคะนี่ก็เดือนกุมภาจะสิ้นเดือนแล้วนะแล้ววันนี้ก็มีข่าวดีทางโรงแรมก็บอกว่าได้คืนเงินมาแล้วให้แหม่มเช็คในบัตรเครดิตของแหม่มได้เลยซึ่งตัดรอบเดือนนี้ก็จะเข้าบัญชีแล้วก็ทาง ภูเก็ตที่ตรวจ PCR test นะคะเขาก็โอนคืนมาแล้วทั้งของลุงแล้วก็ของแหม่มแหม่มได้เงินคืนดีใจมากๆเลยเป็นเงินทั้งหมดเกือบ600ยูโรเชียวนะคะทุกคนก็คือเยอะนะ600ยูโรเนี่ยสมัยก่อนซื้อตั๋วเครื่องบินไปกลับเมืองไทยสบายๆเลยนะแต่สมัยนี้ไม่ได้แล้วนะคะราคาตั๋วเครื่องบินตอนนี้โอ้โหแพงมาก นี่ก็คือข่าวดีที่หนึ่งนะคะส่วนตั๋วเครื่องบินเนี่ยยังไม่ได้ข่าวอะไรเลยก็รอกันไปพี่บางคนบอกว่าโอ้ยแมมของพี่2ปีแล้ว ไม่ได้ข่าวอะไรเลยไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือไม่ได้คืนส่วนของแมมนะคะก็การบินไทยก็ได้ทำเรื่องยกเลิกไปตั้งแต่เนิ่นๆแล้วทางเอเจนซี่บอกว่าของลุงเนี่ยยกเลิกเขาก็จะหัก250ยูโรแต่จนตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เงินคืนส่วนของแหม่มเนี่ยยกเลิกได้ไม่ได้เงินคืนก็คือเหมือนกับว่าเขาจะเลื่อนตั๋วให้หรืออะไรประมาณนี้แหม่มก็ไม่ได้ตามเรื่องอีกเลยนะคะของการบินไทยเนี่ยก็เราก็ส่งเรื่องไปแล้วนะทางเอเจนซี่เขาก็ทำเรื่องอะไรให้แล้วก็เขาก็บอกว่าให้เรารออย่างอดทนก็รอต่อไปค่ะเดี๋ยวมีข่าวดีเมื่อไรจะมาแจ้งให้ทราบ <laughs> นี่ก็คือข่าวดีที่หนึ่งส่วนข่าวดีที่สอง <laughs> ส่วนข่าวดีที่สองนะคะแหม่ม ผ่านการสัมภาษณ์งานแล้วก็ผ่านการทดลองงานเรียบร้อยแล้วแล้วเมื่อวานแหม่มได้รับโทรศัพท์ จากฝ่ายบุคคลขององค์กรนี้นะคะที่แหม่มไปฝึกงานมาเนี่ยเขาโทรศัพท์มาบอกว่าแหม่มผ่านทุกอย่างแล้วยินดีต้อนรับเข้าทำงานแล้วก็เริ่มได้วันที่1มีนานี้เลยโอ้ยดีใจมากแต่ เรื่องนี้นะคะทุกคนมีที่มาที่ไปอยากจะเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะเรื่องงานเนี้ยที่แหม่มได้เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วงานนี้นะคะเพื่อนคนไทยที่รู้จักกันเนี่ยเขาเสนอมาตั้งแต่2เดือนเกือบ3เดือนแล้วนะคะว่าพี่เขาเป็นเพื่อนรุ่นน้องนะคะพี่สนใจไปทำงานนี้ไหมเนี่ยตรงเนี้ยที่หนูทำอยู่แล้วหนูจะย้ายไปอยู่อีกที่นึงตรงนี้มันก็ว่างพี่ไปทำเลยหนูอยากให้พี่ได้ทำมันเป็นงานสบายมากๆแล้วช่วงนั้นเนี่ยที่ทำงานกำลังแบบหลั่นล้าลนลานก็ออกแล้วป้าจูจี้ก็ดูเงียบๆไปทีมเวิร์กก็โอเคดีรู้สึกว่าสบายใจอยู่ได้แล้วก็เจ้าของคนที่โทรชวนไปทำงานด้วยเนี่ยเขาก็แบบเคลียร์ให้ทุกปัญหาอะไรอย่างนี้นะคะก็อยู่ที่นี่แหละแกที่นี่แหละแล้วอีกอย่างหนึ่งน้องเจมก็ออกแล้วเราจะออกตามลูกมันก็น่าเกลียดเนาะ เราก็แบบเป็นคนรู้จักกันระดับหนึ่งอ่ะนะก็คือไม่ได้สนิทเวอร์วังอลังการแต่เขาให้เกียรติเรา โทรมาชวนเราไปทำงานอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากจะทิ้งเขาแล้วเวลาเรามีปัญหาเขาก็เคลียร์ให้เลือกที่จะให้เราอยู่ที่นั่นแล้วก็ลนลานที่อยู่ 5-6 ปีแล้วเนี่ยออกนะคะ จากนั้นแหม่มก็ตั้งใจแล้วว่าจะอยู่ที่โรงแรมจนเกษียณจนแก่จนเฒ่าจนทำไม่ได้นะคะแล้วก็บอกน้องคนนั้นไปว่าขอบใจมากนะที่มาบอกแต่ไม่ไปอ่ะ อยู่ที่โรงแรมนี่แหละไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่ละโหยพี่เสียดายมากเลยงานนี้ดีนะ จริงๆแล้วแหม่มเป็นคนไม่ปฏิเสธอะไรง่ายๆนะคะยิ่งโอกาสเนี่ยแหม่มไม่เคยปฏิเสธโอกาสเลยนะคะคือรับเอาไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาตัดสินใจทีหลังคือแหม่มเป็นคนที่แบบ ชอบคว้าโอกาสนะจะดีหรือไม่ดีก็ลองไว้ก่อนแต่ครั้งนี้แหม่มก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะคะพอน้องเขาเอางานนี้มาเสนอแหม่มก็ปฏิเสธไปแล้วก็ตั้งใจทำงานโรงแรมจนเกษียณนะคิดว่างานที่นี่คือสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ไปทำที่อื่นแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ จากนั้นก็เงียบไปนะคะน้องเขาก็ไม่ถามต่อไม่เซาซีนะแหม่มก็เฉยแล้วทีนี้มีน้องคนไทยคนนึงเขาอยากได้งานที่หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ก็เลยเอางานเนี้ยไปเสนอให้น้องคนไทยคนนั้นบอกว่าสนใจไหมเนี่ยเพื่อนพี่เขามาบอกพี่ว่างานตรงเนี้ยหยุดเสาร์อาทิตย์ซึ่งก็ดีนะแต่เป็นงานพาร์ทไทม์เหมือนกันเหมือนที่เราทำที่โรงแรมนี่แหละ 4-5 ชั่วโมงทีนี้น้องเขาบอกว่าโอ้พี่สนใจมากเลยโอ้หนูน่ะอยากได้งานที่หยุดเสาร์อาทิตย์เพราะว่าสามีหนูอ่ะเขาหยุดเสาร์อาทิตย์ก็อยากจะอยู่บ้านด้วยกัน พี่มีที่อยู่ไหมอ่ะเดี๋ยวส่งที่อยู่ให้ทีนี้ก็เอาที่อยู่ที่เพื่อนให้มานี่แหละให้น้องคนนี้ไปก็เฉยไม่ได้คุยไม่ได้พูดอะไรต่อหลังจากให้ที่อยู่น้องก็ไปแล้วนะคะ กระซุกกระเซิงมากเพิ่งเลิกงานหลังจากให้ที่อยู่น้องก็ไปแล้วสักพักหนึ่งก็มีปัญหากับป้าจูจี้ทำให้คิดว่าเฮ้ย จะอยู่ที่นี่ต่อเหรอ จะแก่ที่นี่เหรอไม่ใช่อ่ะก็เหมือนที่เล่าเพื่อนๆพี่ๆไปนะคะก็ได้คำตอบว่า ไม่อ่ะ ทำแค่หมดสัญญาก็พอก็คือสัญญาของแม่มเนี่ยเดือนมิถุนา ตัดสินใจแล้วว่าหมดสัญญาก็คือออกหลังจากนั้นพอตัดสินใจได้ก็โอเคสบายชิวๆล่าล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 าแล้วก็ทำงานไปคิดไปนะคะฉันจะอยู่แค่เดือนมิถุนาเจออะไรอีกก็ไม่ซีเรียสละเพราะว่าอีกไม่กี่เดือนฉันก็ออกละแล้วก็ไม่ต้องเขียนใบลาออกแล้วก็ไม่รู้สึกผิดด้วยเพราะว่าหมดสัญญาก็แค่บอกเขาว่าฉันไม่ต่อสัญญานะเขาก็คงเข้าใจแต่ถ้าเกิดว่าลาออกเลยอย่างเงี้ยเนี่ยก็เหมือนที่เขาเป็นตอนเนี้ยคือเขางอนเขาโกรธวันนี้ก็เจอเขานะเขาก็แค่สวัสดีตอนเช้านะจากที่เคยพูดคุยเม้ามอยเรื่องลูกเรื่องหลานกันนะคะตอนนี้เขาก็ไม่พูดไม่จานะแค่ Good morning แล้วก็เดินจากไปไม่เป็นไรวันนั้นเดินไปเดินมาก็คิดได้ว่า ลองถามน้องคนนี้ซิว่าเขาอะ ไปสมัครงานที่ให้ที่อยู่นั้นไว้หรือยัง ก็ถามเขานะคะน้องเขาก็บอกว่ายังเลยพี่หนูยังไม่ได้สมัครเลยพอดีหนูเข้าไปดูที่อินเทอร์เน็ตเขาเขียนไว้ว่าเขาอะต้องการคนที่เรียนจบมาทางนี้โดยตรงหนูก็เลยยังไม่กล้าสมัคร ก็คิดในใจ น้องเขายังไม่สมัครถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวโทรถามเพื่อนเลยดีกว่าว่าตำแหน่งนี้ยังว่างอยู่หรือเปล่าลองสมัครดู จากนั้นนะคะก็ได้โทรถามเพื่อนรุ่นน้องนะคะว่างานที่เสนอพี่มาเนี่ยยังอยู่ไหมหรือว่าได้คนแล้วเขาก็บอกว่าพี่แปลกนะมีคนมาสมัครตั้งหลายคนแล้วก็ได้ทดลองงานไปแล้วตั้ง 4-5 คนนะพี่แต่เขายังไม่ตัดสินใจรับใคร ถ้าอย่างนั้นพี่จะสมัครได้ไหม สมัครสิพี่เนี่ยแต่เนี่ยเขาก็มาทดลองงานกัน 4-5 คนแล้วนะพี่ก็ลองดูแต่ถ้าพี่ไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่ก็ทำ YouTube ไปแล้วก็โรงแรมของพี่ถ้าพี่ไม่ทำแล้วก็พี่ก็ยังมี YouTube ทำก็จริงเนาะ แต่ว่าลองสมัครดูตอนนั้นนะคะใจเนี่ยอยากจะไปมากอยากจะทำมากอยากจะลองมากเลยเขาบอกว่าตำแหน่งเนี้ยยังว่างอยู่ก็รีบเลยนะคะเขียนอีเมลไปในวันนั้นเลย ทีนี้น้องเขาก็เขียนมาบอกว่าพี่เนี่ยพี่โชคดีมากๆเลยนะเขาตัดสินใจจะรับคนนั้นแล้วนะที่มาฝึกงาน 4-5 คนเนี่ยเขาเลือกไว้แล้ว1คน ทีนี้เขามาเปิดอีเมลของพี่เจอแล้วเขามาบอกหนูเพราะว่าพี่เป็นเพื่อนหนูหนูเคยบอกเขาแล้วว่าเพื่อนหนูจะมาสมัคร พอเขาเจออีเมลของพี่เขาก็เลยรีบโทรมาบอกหนูบอกว่าเนี่ยเพื่อนของเธอเขาส่งอีเมลมาแล้วนะฉันก็ตอบไปละให้เขาเนี่ยมาสัมภาษณ์งานวันที่31มกราคม จากนั้นแมมก็ได้รับอีเมลนะคะเขาก็บอกว่าให้มาสัมภาษณ์ 10 โมงเช้า31มกรา แมมอ่านเสร็จเอายังไงดีแมมก็รีบตอบรับไปก่อนเลยนะคะกลัวว่าจะไม่ได้แต่แมมไม่รู้ว่าแมมจะได้หยุดงานที่โรงแรมหรือเปล่าเพราะว่าเราต้องขอวันหยุดกันล่วงหน้าถึงจะได้หยุดตามที่เราอยากจะหยุดปกติแล้ววันหยุดที่โรงแรม เขาก็จะเขียนวันหยุดให้เองตามแปลนตามตารางของแขกนะคะว่าแขกเยอะแขกน้อยแค่ไหนถ้าแขกเยอะมากๆในวันนั้นเราก็ไม่ได้หยุดเราก็ไปได้หยุดอีกวันหนึ่งหรือถ้าเพื่อนร่วมงานหยุดวันนั้นเราก็ไม่ได้หยุดเราก็ได้ไปหยุดอีกวันหนึ่งแต่ถ้าเราจำเป็นต้องหยุดจริงๆเนี่ยเราต้องเขียนขอเอาไว้ล่วงหน้าแต่ทีนี้ในวันที่เขานัด31มกราเนี่ยมันกระชั้นชิดมากเลยแหม่มก็เสี่ยงมากๆแล้วก็ตอบตกลงก็ไปละแล้วก็โทรถามเพื่อนรุ่นน้องว่าเฮ้ยเนี่ยฉันตอบตกลงก็ไปแล้วอะแต่ 10 โมงเช้าถ้าเกิดฉันไม่ได้หยุดงานเนี่ยทำยังไงวะก็อยากไปสัมภาษณ์นะน้องเขาก็บอกว่าพี่ ลาป่วยไปเลยสัมภาษณ์ไว้ก่อนงานนี้มันดีมากๆหนูอยากให้พี่ได้ทำอะ ลาป่วยเหรอ เอาแต่ยังไงก็รับปากไปละยังไงฉันก็ต้องไปให้ได้มันต้องมีสักหนึ่งเหตุผลแหละที่ทำให้ฉันไปให้ได้หรือถ้าเกิดว่าไปทำงานแล้วไปถึงจัดของเปิดบุฟเฟ่อะไรเสร็จก็บอกว่าขอฉันกลับก่อนนะวันนี้ฉันมีนัดสำคัญจริงๆอะไรอย่างนี้ก็แปลนไปต่างๆนานาแต่สรุปว่าโชคดีนะคะวันนั้นเนี่ย บอสเขียนเป็นวันหยุดให้แล้วก็เสี่ยงอีกเหมือนกันนะว่าถ้าเขาเขียนเป็นวันหยุดให้แล้วเนี่ยแล้วเกิดวันนั้นใครไม่สบายขึ้นมาหรือเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรที่ทำให้แหม่มต้องเปลี่ยนวันหยุดอีกเหมือนอาทิตย์นี้นะคะอยู่ๆบอสก็เปลี่ยนวันหมดเลยเปลี่ยนวันเปลี่ยนเวลาหมดเลยเพราะว่าป้าจูจี้เขา ลาป่วย สรุปก็ได้หยุดวันที่ 31 มกราและก็ได้ไปสัมภาษณ์งานตามที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นที่แหม่มไปทำคลิปนั่งคุยกับหิมะในวันนั้นนะคะคือ 10 โมงเช้า การสัมภาษณ์งานก็ผ่านไปด้วยดีนะคะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะแหม่มว่าเขาก็คุยเยอะอยู่นะคะสำคัญมากๆเลยเนาะที่เรามาอยู่ต่างประเทศเนี่ยถ้าเราอยากจะได้งานอยากทำงานอยากรู้เรื่อง ไม่อยากเหงาอยู่คนเดียวที่บ้านเนี่ยก็ต้องฝึกภาษาไว้เนาะอันนี้ไม่ได้ว่าจะตัวเองเก่งหรือว่าอวดเก่งอะไรแต่ วันที่ไปสัมภาษณ์งานนะถ้าไม่ได้ภาษาคิดว่าคงไม่ผ่านนะเนาะเพราะว่าเขาถามเยอะมาก สรุปแล้วผ่านการสัมภาษณ์จากนั้นแหม่มก็ผ่านสัมภาษณ์นะคะแล้วก็กลับมาบ้านมาเล่าให้ลุงฟังลุงก็บอกว่า งั้นก็ส่งใบลาออกเลยแล้ววันนั้นนะทุกคนแหม่มก็เล่าไปแล้วเนาะวันที่31ซึ่งเป็นวันสิ้นเดือนมกราถ้าแหม่มไม่ส่งใบลาออกภายในวันที่31ภายในวันนั้นนะการลาออกของแหม่มมันก็ยืดเยื้อไปจนถึงสิ้นเดือนมีนา ทีนี้แหม่มไม่มั่นใจแหม่มก็ยังไม่ยื่นใบลาออกแหม่มไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือไม่รับ คือขอพูดหยาบๆนะแหม่มเป็นคนที่ถือกติว่าคำขี้ดีกว่าคำตดคือเข้าใจไหม มันเป็นลมอ่ะมันไม่มีอะไรใช่ไหมทีนี้ลุงบอกว่าไม่ได้เธอต้องเด็ดขาดถ้าเธออยากจะออกแล้วเธอก็ออกไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดเขาเรียกให้เธอไปฝึกงานหรือว่าเข้าไปทำงานเลยเธอจะได้ทำเลยเขาไม่มานั่งรอเธออยู่2 เดือน3 เดือนหรอกนะแหม่มก็บอกว่า ถ้าเกิดว่าแหม่มลาออกแล้วอ่ะ แล้วงานก็ไม่ได้อ่ะมันก็เสียดายเวลาที่แหม่มตั้งใจจะอยู่ให้ถึงเดือนมิถุนาก็เก็บเงินได้อีก 4-5 เดือนลุงก็บอกว่าเธออย่าไปโฟกัสกับเงินมากถ้าเธอคิดจะออกแล้วก็ชัดเจนไปเลยออกไปเลยแล้วก็มาเตรียมพร้อมรองานที่นี่ถ้าเกิดไม่ได้งานที่นี่เธอก็ตั้งใจออกอยู่แล้วเราก็ไปเที่ยวกันเราก็ไปเมืองไทยกัน แหม่มก็เอาไงดีวะเอาไงดีวะรอจนออฟฟิศจะปิดอุ้ยอะไรเนี่ยคัน <laughs> ผมเหรอโอเค เนี่ยอยากจะโชว์เพชรเนี่ยเพชร <laughs> ปัดจนเพชรหลุดนะเนี่ยถึงไหนละ นั่นแหละพอลุงพูดมากๆจนที่เถียงกันนะแหม่มก็บอกว่าไม่เอาฉันจะไม่เชื่อเธออีกแล้วเธอเห็นไหมล่ะเมื่อปี 2018นะฉันเชื่อเธอฉันส่งใบลาออกแล้วเห็นไหมฉันเคว้งคว้างเลยเธอก็ดึงเงินคืนนั่นไปยอกย้อนแล้วก็ไปขุดคุยเรื่องเก่าลุงก็โกรธอีกลุงไม่ชอบไปขุดคุยเรื่องเก่านะคะแต่แหม่มก็อยากจะแบบให้แกรู้ว่าเฮ้ยมันไม่มีหลักประกันอะไรให้แหม่มเลยอะถ้าเกิดออกอะเนี่ยถ้าเกิดไม่ออกแหม่มยังเก็บเงินได้อีก 4-5 เดือนนะเดือนละ1,000 ยูโรนับไปสิ อ้าวทีนี้แกก็บอกว่าแล้วงั้นแล้วแต่เธอเธอหาว่าฉันผิดอีก ก็นั่งคิดนั่งคิดคิดคนเดียวมันไม่ได้อะมันต้องหาใครมาช่วยคิดโทรหาน้องเพนสีก็ไม่ได้เขาทำงานปรึกษาน้องเจมก็ไม่ได้ก็อยู่ที่ทำงานลุงก็ปรึกษาไม่ได้แล้วงอนตุ๊ป่องตุ๊ป่องขึ้นห้องไปละเอาไง โทรหาน้องคนนี้นะคะคนที่เสนองานให้แล้วก็ถามเขาว่าเอาไงดีเนี่ยลุงอ่ะเซาซีบอกว่าให้ส่งใบลาออกเลยเพราะวันนี้วันที่31ถ้าส่งวันเนี้ย จะได้ออกสิ้นเดือนกุมภาแต่ถ้าส่งวันที่1กุมภาก็นู่นเลยกลางมีนาเลยหรือไม่ก็สิ้นมีนาเพราะว่าเขานับไป4อาทิตย์ไงต้องรอ น้องเขาก็บอกว่า พี่หนูก็ไม่รู้นะหนูก็บอกพี่ไม่ได้เพราะว่างานเนี้ยหนูตัดสินใจให้พี่ไม่ได้เพราะว่ามันมีหลายกระบวนการมากๆคนที่รับคนที่สัมภาษณ์คนที่ทดลองงานคนที่ดูเราคือมันเยอะพี่เพราะว่ามันไม่ได้องค์กรโรงแรมเหมือนของพี่เนาะอันนี้มันก็ ร่วมกับเมืองด้วยนะคะ แล้วจะเอายังไงดีโหถ้าพี่ตั้งใจจะออกแล้วสำหรับหนูนะก็ออกไปเหอะเพราะพี่บอกว่ายังไงก็จะออกแล้วออกมาทำ YouTube อะไรของพี่นั่นแหละ เอางั้นเลยเหรอ แล้วถ้าเกิดไม่ได้งานนี้ก็ทำ YouTube ใช่ไหม แต่ก็เสียดายนะ 4-5 เดือนเนี่ยตั้งใจว่าจะเก็บเงินที่โรงแรมอะทุกเดือนทุกเดือน พี่ตัดสินใจเลยอันเนี้ยถ้าหนูบอกพี่ถ้าเกิดมันผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยพี่ก็จะเสียใจมาโทษหนูไม่ได้ เนาะงั้นก็รีบวางหู เอาวะ เอาวะออกก็ออกยังไงก็ออกอยู่แล้วออกไปเลยไม่ต้องไปห่วงเงินตรงนั้นยังไงก็ มีเงินที่ลุงให้ทุกเดือนอยู่แล้วอ้าวออกก็ออกรีบขับรถนะคะเอาใบลาออกเนี่ยเขียนไว้ตั้งแต่วันที่26นะคะว่าจะเอาไปส่งตั้งแต่วันที่26แต่ทีนี้ก็ลังเลลังเลลังเล เขาขับรถเข้าเมืองเอาจดหมายไปส่งที่ออฟฟิศฝ่ายบุคคลซึ่งไปถึงเขาก็ปิดแล้วนะคะก็ฝากเอาไว้ก็ โทรถามน้องเจมก่อนว่าน้องเจมเนี่ยใบลาออกของมาม่าเนี่ยมันลงวันที่26แต่วันนี้วันที่31มาม่าต้องเปลี่ยนไหมหรือว่าส่งแบบนี้ได้น้องเจมบอกว่าส่งได้มาม่ามันไม่จำเป็นเขาจะนับวันที่เขาได้รับเขาไม่นับที่มาม่าเขียนที่หัวจดหมายเขาก็จะนับวันที่มาม่าส่งเท่านั้นมาม่าส่งวันนี้เขาก็จะนับว่าส่งวันนี้ได้รับวันนี้โอเครีบเลยนะรีบเอาไปฝากไว้ สรุปแล้วนะคะจดหมายก็ถึงมือฝ่ายบุคคลนะคะในวันที่1กุมภาแต่ เขาก็ได้รับแจ้งแล้วว่าจดหมายนี้มาตั้งแต่วันที่31มกรานะคะเขาก็เซ็นรับเรียบร้อยก็ถือว่าใบลาออกของแหม่มวันนั้นเป็นผลนะคะนับไปตั้งแต่วันนั้น4อาทิตย์ก็คือเนี่ยสิ้นเดือนกุมภานะคะก็จะได้ออกจากโรงแรมนั้นอย่างเป็นทางการส่วนงานที่แหม่มไปสมัครใหม่นะคะรอนานรอจนหมดไฟรอจนเซ็งรอจนไม่อยากไปทำแล้วค่ะทุกคนคือพอรอแล้วลุงก็พูดบ่อยๆว่าเนี่ยฉันดูข่าวทุกวันเลยนะเมืองไทยตอนเนี้ยเขาเปิด Test and Go อีกแล้วนะคือเราไปลงภูเก็ตไปอยู่ภูเก็ตไปเที่ยวสมุยหรืออะไรก็ได้แล้วเธอก็ออกจากงานแล้วเราก็ไปกันได้เลยไม่ต้องมานั่งรออะไรแล้วไปได้เลยไม่ได้ลุงเนี่ยก็ต้องรอไงรอให้สิ้นเดือนกุมภาให้พ้นสถานะพนักงานของที่นี่ก่อนแล้วที่โน่นก็ยังไม่ได้เรียกตัวไปทดลองงานเลยไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้ถามน้องคนนั้นเขาก็ตอบไม่ได้เพราะเขาก็แค่แนะนำงานให้เราส่วนคนที่ตัดสินเนี่ยเขาก็มีฝ่ายบุคคลมีหัวหน้ามีอะไรต่างๆมาตัดสินอีกทีนึง รอแล้วรออีกก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ไปฝึกงานสักทีแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะคะมือถือของแหม่มก็มีสายเข้าซึ่งเป็นเบอร์แปลกไม่รู้ว่าเบอร์ของใครแล้วไม่ได้ฝากข้อความเอาไว้นะคะแหม่มก็พยายามหาว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ของใครก็หาไม่เจอ 4-5 ครั้งที่โทรเข้ามาเบอร์บ้านก็โทรเบอร์มือถือก็โทรแต่แหม่มไม่โทรกลับ ถ้าเบอร์ไหนแปลกๆนะคะที่โทรเข้ามาแล้วไม่ฝากข้อความแหม่มจะไม่โทรกลับเด็ดขาดเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนโกงมันเยอะนะคะโทรไปแล้วเดี๋ยวจะเจอบิล 400-500 ยูโรเหมือนที่เคยเจอนะซวยเลยก็เลยไม่โทรกลับก็เลยเฉยๆ ทีนี้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะเพื่อนคนนี้ก็โทรมาบอกว่าพี่เนี่ยอยู่ไหนมาเนี่ยเขาตามตัวพี่กันตั้งหลายหนแน่ก็โทรไปตั้งหลายครั้งทั้งเบอร์บ้านเบอร์มือถือทำไมพี่ไม่รับเอาใครโทรมาไม่เห็นมีใครโทรมาเลยถ้าเกิดว่าที่ทำงานที่ไปสมัครเขาบอกว่าเขาจะติดต่อมาทางอีเมลไม่พี่เขาไม่ส่งอีเมลเนี่ยเขาโทรมาหาหนูว่าเพื่อนเธออยู่ไหนทำไมโทร 4-5 ครั้งแล้วไม่รับสายสักครั้งเลยไม่มีใครโทรกลับด้วยตกลงจะเอายังไงพี่จะทำไหม โอ้ จะทำไหม นั่นน่ะสิ ไม่อยากทำแล้วอะ คือไม่อยากทำงานแล้วอะออกจากโรงแรมละ เราก็ไม่อยากทำแล้วมาดูแลลุงแล้วก็นั่งนับว่าถ้าดูแลลุงไม่ไปทำงานเนี่ยเงินที่ได้อยู่ทุกเดือนเนี่ยมันพอไหมพอใช้ไหมพอที่จะเอาเป็นหลั่นล่าช้อปปิ้งซื้อโน่นนี่นั่นให้คนทางบ้านพอไหมถามตัวเองอยู่หลายครั้งก็ตอบว่าพอนะ พอ บางคนเนี่ยเขาได้ไม่ถึงครึ่งแบบที่แหม่มได้เลยเขายังอยู่ได้เพราะฉะนั้นพอเหอะไม่ต้องไปดิ้นรนละเอาเวลาตรงนี้มาให้ลุงเต็มๆเลยดีกว่าไม่อยากไปทำละ ก็บอกน้องคนนั้นว่า จะไปเหรอหุยพี่ผ่านสัมภาษณ์แล้วพี่ก็ลองไปดูไม่เอาก็ไม่เป็นไรแต่ลองไปดูก่อนถ้าเกิดพี่ไม่ไปดูเนี่ยเดี๋ยวจะเสียใจเสียดายนะ เสียใจเสียดายยังไงก็ยังไม่ได้เห็นเลยแล้วก็อีกอย่างนึงนะงานเนี้ย เขาอยู่บ้านนอกแหม่มไม่ได้ดูถูกบ้านนอกนะแต่แหม่มอยากจะพูดให้เห็นภาพว่าเขาอยู่บ้านนอกแล้วทุกวันนี้แหม่มทำงานอยู่ในเมืองซึ่งในเมืองไปทางนี้แล้วบ้านนอกไปทางนี้ซึ่ง มันผ่านหมู่บ้านเล็กๆ1หมู่บ้าน2หมู่บ้านแล้วก็ขับลัดป่าลัดอะไรไปนะคะส่วนในเมืองเนี่ยเห็นไหมคะแหม่มขับรถไปจอดที่สถานีรถไฟย่อยแล้วก็นั่งเข้าไปสะดวกสบายมากแหม่มก็คิดว่า ขับย้อนเข้าไปแล้วถ้าเกิด ถนนลื่นหิมะตกเยอะหรืออะไรหรือวันไหนเบื่อเบื่อเซ็งๆอยากจะไปเดินในเมืองมันก็ไม่มีอ่ะคือทำงานแล้วกลับบ้านตรงนั้นมันก็ไม่มีอะไรมากอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่อยากไปละทีนี้น้องเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่ไม่ทำงานนี้ไม่เป็นไรไม่ตอบรับไม่เป็นไรแต่หนูอยากให้พี่ไปดูคือไปทดลองงานเนี่ยพี่ตัดสินใจได้ว่าจะเอางานนี้หรือไม่เอาแล้วเขาก็ตัดสินใจได้เหมือนกันว่าเขาจะรับพี่หรือไม่รับแต่พี่ไปดูก่อน คือมันเป็นงานดีจริงๆเอาเหรอ แล้วก็รับนัดเขานะคะว่าโอเค วันพุธไปทดลองงาน วันพุธที่ผ่านมานะคะ ไปทดลองงานแต่ก่อนที่จะไปทดลองงานเนี่ยทุกคนมีข้ออ้างเยอะมากที่จะไม่ไปทำยังไงไม่ให้น้องเขาเสียความรู้สึกไม่ให้น้องเขาเสียใจไม่ให้เขาผิดหวังที่เขาแนะนำเราแล้วเราไม่ไปทำยังไงที่จะได้หยุดจากงานโรงแรมเลยไม่ต้องรอจนถึงสิ้นเดือนคือเบื่อมากแล้วไม่อยากไปแล้วอยากหยุดแล้วแต่เอาเหตุผลอะไรมาอ้างจะลาป่วยเหรอมันก็ไม่ได้ป่วยอะทำยังไงทุกคนแหม่มจะมาเล่าคลิปหน้านะคะคลิปนี้แหม่มคิดว่ายาวมากๆแล้วเหตุผลที่แหม่มเอามาอ้างให้กับตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะไม่ไปทำงานที่โรงแรมต่อแล้วเนี่ยเพื่อที่จะหยุดเลยแล้วก็เพื่อที่จะมาอ้างกับน้องคนนี้ว่าฉันไปไม่ได้นะฉันอย่างนั้นอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวยังไงแหม่มจะมาต่อคลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะตอนนี้ก็โอ๊ยตายแล้ววันนี้จะโดนด่าอีกไหมเนี่ยเที่ยงครึ่งแล้วไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าแหม่มมาต่อนะคะว่าเรื่องราวของแหม่มกว่าจะได้มาทดลองงานที่นี่กว่าจะได้เซ็นสัญญากว่าจะได้เริ่มงานเนี่ยเส้นทางมันเป็นมายังไงนะคะแล้วแหม่มก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการสมัครงานในการหางานในการ สัมภาษณ์งานที่เยอรมันนะคะเผื่อใครอยู่เยอรมันแล้วสนใจแล้วก็จะมาบอกว่างานที่แหม่มได้เนี่ยเป็นงานอะไรทำแบบไหนกี่ชั่วโมงมีสวัสดิการอะไรบ้างนะคะเผื่อพี่ๆน้องๆที่อยู่ที่นี่สนใจเดี๋ยวยังไงแหม่มจะมาแชร์ให้ฟังคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปก่อนนะแหม่มคิดว่าแหม่มจะโดนด่าอีกแต่แบบ ชีสเค้กอาจจะช่วยได้เนาะโอเคทุกคนไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงกันทุกคนนะคะมีความสุขมากๆไปก่อนนะคะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ
เร็วจันสุดาเร็วเร็วเดี๋ยวโดนด่าอีกตายแล้ว <laughs> ตายแล้ว โอ้ยขากล้องเอากองไว้นี่ก่อนไปไปไป โอ้ยโดนช่วงนี้ยิ่งโดนบ่นบ่อยอยู่เอาขนม อ่ะไปไปเร็วเร็วนี่ชีสเค้กส่วนนี้ก็
ไป
cinnamon roll